สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาเริ่มบทเรียนใหม่แต่ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนใหม่บทเรียนที่ผ่านมาที่ผ่านมานักเรียนพอเข้าใจกันยังคะเรื่องค่าของเลขโดดอ่าถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องค่าของเลขโดดเราก็มาเรียนบทเรียนถัดมาได้แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ อะเรามาเริ่มเรียนกันเลยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการเขียนในรูปการกระจายการเขียนจำนวนในรูปของการกระจายเพราะฉะนั้นการเขียนการกระจายเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องที่แล้วก็วคือเรื่องของค่าของเลขโดดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาทบทวนบทเรียนที่แล้วก่อนอะตัวเลขแรก83269ตัวเลขแรกคือเลขโดด8 ครูต้องการเลขโดดแปดนะคะเลขโดดแปอยู่ในหลักใดคะอลองคิดดูซิเลขโดดแปอยู่ในหลักใดและเขามีค่าเท่าไหร่คะถูกต้องเลขโดดแปอยู่ในหลักหมื่นมีค่า8ปดหมืนะคะต่อมาเลขโดดตัวถัดมาเลขโดด3เลขโดด3มอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะ เลขโดด3อยู่ในหลักพันมีค่าคือ3 0 0พันั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดถันมาคือเลขโดดเลขโดด2เลขโดด2อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะอ่าเลขโดด2อยู่ในหลักร้อยเขาก็จะมีค่าคือ200อนั่นเองนะคะเลขโดดถันมาคือเลขโดด6 เลขโดด6อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะเลขโดด6อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่าคือ60นั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดถัดมาคือตัวสุดท้ายนี้ก็คือเลขโดด9เลขโดด9คุูถามว่าเลขโดด9เนี่ยอยู่ในหลักใดและก็มีค่าเท่าไหร่คะ,ะเลขโดดเ้เขาก็จะอยู่ในหลัก หน่วยเขาก็จะมีค่าคือ9นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเลขโดด8เขาจะอยู่ในหลักหมื่นเขาก็จะมีค่าคือ8 0ดห0,000ื่นนั่นเองนะคะเลขโดด3อยู่ในหลักพ<ๆ>ันนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดด3าอยู่ในหลักพันเขาก็จะมีค่าคือส0 0พันนะคะ เลขโดดถัดมาคือเลขโดด2เลขโดด2อยู่ในหลักร้อยเขาก็จะมีค่าเท่ากับ200นั่นเองนะคะและเลขโดดถัดมาคือเลขโดด6เลขโดดหกอยู่ในหลักหลักสิบนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่าเท่ากับ60นั่นเองนะคะแล้วก็เลขโดดเก้าเลขโดดเก้าอยู่ในหลัก หลักหน่วยนะคะเขาก็จะมีค่าคือ9สังเกตไหมคะค่าของเลขโดดที่ออกมาเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของค่าในหลักต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สัมพันธ์นกันกับเรื่องของค่าของเลขโดดตรงในการกระจายเนี่ยเราก็จะเอาค่าของเลขโดดเนี่ยออกมาแล้วที่สำคัญการกระจายเนี่ยเราจะต้อง ใส่เครื่องหมายบวกในค่าขั้นระหว่างค่าของเลขโดดต่างๆนี้เพื่อที่จะให้ค่าของเลขโดดรวมกันแล้วสามารถย้อนกลับมาเป็นจำนวนเท่าที่แสดงออกมาได้นั่นเองนะคะอย่างเช่น8 8 0 0 0 0บวก3000บวก200บวก60 แล้วก็บวก9แบบนี้ก็จะได้เท่ากับจำนวนข้างบนนี้นะคะ,ะ,ะดูนะคะแปด6 9อเราก็จะเขียนในรูปของการกระจายโดยที่จะต้องมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยนั่นเองนะคะต่อมาเครื่องหมายถ้าเกิดเราเจอแค่ตัวกระจาย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำตัวกระจายเนี่ยบวกบวกบวกให้ได้เท่ากับจำนวนได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดมาตัวอย่างถัดมา76,120เราก็จะแยกค่าของเลขโดดเขาออกมาก่อนอ่ะเลขโดด7เลขโดด7อยู่ในหลกักหลักหมื่นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดด7ก็จะมีค่าเท่ากับ 70,000ค่ะต่อมาเลขโดน6เราแยกออกมาเลขโดน6อยู่ในหลักพันนะคะเลขโดน6มีค่าเท่ากับเท่ากับ6000นั่นเองนะต่อมาเลขโด 1, ด1น่เราเลขโดน1ออกมาค่าของเลขโดน1เนี่ยเขาอยู่ในหลักร้อยเพราะฉะนั้นค่าของเขาก็จะต้องเท่ากับ 1น0นั่นเองนะคะแล้วก็เลขโดดสองอยู่ในหลักหลักสิบนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดดสองอยู่ในหลักสิบเขาก็จะมีค่าเท่ากับ20นะคะต่อมาตัวสุดท้ายเลขโดด0เลขโดด0ย์อยู่ในหลักหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขโดด0ก็จะมีค่าคือ0นนั่นเองนะคะ แต่ในรูปของการกระจายเนี่ยเราสามารถเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ของเลขโดดศูนย์เพราะถ้าบวกไปปุ๊บมันก็จะถ้าบวกแล้วค่าของเขาก็ยังคงเป็นเท่าเดิมนั่นเองนะคะ <c oughs> อ่ะทีนี้เราจะเอาค่าของเลขโดดเนี่ยทั้งหมด76,120ืแล้วก็ศูนย์นี้ามาเขียนในรูปแบบของการกระจายนะคะก็จะได้เท่ากับเจ0 0 0ืนบวกด้วย 6 0พ0บวกด้วย100บวกด้วย20และบวกด้วย0นนั่นเองนะคะอ่ะเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูก่อนนะคะอันดับแรกเราก็จะต้องใส่เลขโดดลงไปในตามหลักต่างๆอันดับแรกหลักหมื่นเราจะต้องใส่เลขโดดอะไรคะอ่าเราจะต้องใส่เลขโดด2ลงไปนั่นเองนะคะต่อมาหลักพันเราจะต้องใส่เลขโดดอะไรลงไปคะ ่าเลขโดดหนึนะคะต่อมาหลักร้อยหลักร้อยเราก็จะต้องใส่เลขโดดเลขโดดหกนั่นเองนะคะต่อมาหลักสิบหลักสิบเราก็จะต้องใส่เลขโดดเลขโดดสามนั่นเองนะคะต่อมาหลักหน่วยเราใส่เลขโดดอะไรคะ เลขโดด5เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่าของเลขโดดแต่ละหลักเนี่ยมาใส่ในรูปแบบของการกระจายก็คือได้20 0 0 0บวก1,000บวก600บวก30และบวกหเราก็เขียนในรูปแบบของการกระจายได้แบบนี้นะคะ20,000บวก1000บวก600บวก30และบวก5นั่นเองนะคะ,ะต่อมานะคะจำนวนถัดมา15,358 เราก็จะเอาตัวเลขโดดต่างๆลงในหลักต่างๆเช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกในหลักหมื่นเราจะใส่เลขโดดอะไรลงไปดีคะอ่าเลขโดดหนึ่งนะคะเราจะเอาเลขโดดหนึ่งเลขโดดหนึ่งมาใส่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะต่อมาในหลักพันเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ ถูกต้องก็คือเลขโดด5นั่นเองนะคะามาใส่ในหลักพันต่อมาในหลักร้อยเราจะเอาเลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะถูกต้องเลขโดด3นั่นเองนะคะเราเอาเลขโดด3ลงมาใส่ในหลักร้อยต่อมาหลักสิบเราจะนําเลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ เลขโดด5้านั่นเองนะคะเลขโดด5าในหลักสิบและเลขโดดห้าในหลักพันค่าของเขาจะต่างกันนะคะตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าค่าต่างกันนั่นเองนะต่อมาหลักหน่วยสุดท้ายเลยก็คือเลขโดดอะไรเอ่ยเลขโดด8นั่นเองนะคะเราก็เอาเลขโดด8ลงมาใส่ในหลักหน่วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาค่าของเขามาก็คือ10,000บวก5,000บวก300บวก50สและบวก 8ก็จะได้ในรูปของการกระจายดังนี้เลยนะคะต่อมาตัวอย่างทันมา6ก6 1 1นะคะอ่ะทีนี้อันดับแรกเราเอาตัวเลขโดดมาใส่ในตามหลักต่างๆก่อนหลักหมื่นเราจะใส่เลขโดด เลขโดด6นั่นเองนะคะต่อมาหลักพันเราก็จะใช้เลขโดด3ลงมาใส่นั่นเองนะคะต่อมาหลักร้อยอ่าเลขโดดเลขโดดอะไรเลขโดด1นะคะหลักสิบอ่ะเลขโดด1นะคะหลักสิบเราก็จะนําเลขโดด1ลงมาใส่นะคะเลขโดด1สังเกตว่า เลขโดดหนึ่งในหลักร้อยและเลขโดดหนึ่งในหลักสิบจะซ้ํากันแต่ค่าของเขาก็เหมือนเดิมนะคะค่าของเขาจะไม่เหมือนกันต่อมาตัวสุดท้ายก็คือเลขโดดศูนย์นั่นเองนะคะก็จะอยู่ในหลักหน่วยเลขโดดศูนย์อยู่ในหลักหน่วยเนี้ยเราสามารถเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ก็จะสรุปได้ว่า631 1 0แล้วก็จะบวกศูนย์หรือไม่บวกศูนย์ก็ได้นะคะก็จะได้การกระจายในรูปแบบแบบนี้นะคะ ต่อมาจำนวนถัดมา71,321มเราก็จะนำเลขโดดต่างๆใส่ตามหลักให้ถูกต้องอันดับแรกก็หลักหมื่นนั่นเองนะคะหลักหมื่นเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะ,ะเลขโดด7นะคะต่อมาหลักพัน หลักพันเราก็ใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะอ่าเราก็จะใช้เลขโดดหนึ่งลงมาใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะต่อมาหลักน้อยเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะอ่าก็าคือเลขโดดสามนั่นเองนะคะเลขโดดสามเราก็จะนำลงมาใส่ต่อมาหลักสิบ เราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะอ่าเลขโดด2นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหลักหน่วยก็จะเหลืออยู่1ตัวก็คือเลขโดด1น,นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนการกระจายได้ว่า71,320แล้วก็บวกด้วย1แต่1เนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในหลักตัวท้ายสุด และข้างหน้ามีจำนวนเราจะเปลี่ยนจากคำว่าหนึ่งเนี่ยเป็นเอ็ดนะคะเวลาอ่านนะ,ะต่อมาเลขโดดถัดมาต่อมาจำนวนถัดมา8ป2 0 3นะคะแล้วก็เลขโดดอ่ะทีนี้ครูถามบ้างเลขโดด8เราจะเอาไปใส่ในไหน,ไหนคะใส่ในหลักไหนเอ่ยใส่ในหลักพันถูกต้องค่ะ <c oughs> ต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดดเลขโดดถัดมาคือเลขโดด4นั่นเองนะคะเลขโดดสี่เราจะเอาลงไปใส่ในหลักไหนดีคะอ่าถูกต้องเลขโดดสี่เราจะนำไปใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดด เลขโดดสเลขโดดสองเราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะอ่าถูกต้องเลขโดด2เราจะนำมาใส่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดด0เลขโดดศูนย์ตัวนี้เราจะนำมาใส่ในหลัหก,กสิบน,นั่นเองและตัวสุดท้ายที่เหลือก็กคือเลขโดด เลขโดด3นั่นเองนะคะเราก็จะนำมาใส่ในหลักหน่วยเราก็จะได้การกระจายแบบนี้นะคะ8 000, 4 2 0 3หลักสิบไม่มีเราก็จะใส่ศูนย์หรือไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์เลยก็ได้นะคะต่อมาจำนวนถัดมาเลขโดดตัวแรกเลขโดด9นักเรียนคิดว่าเลขโดด9นี้เราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่ถูกต้องเราก็จะนำเลขโดด9้าเนี่ยลงไปใส่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดตัวถังมาคือเลขโดด6นั่นเองเลขโดด6เราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะอ่ถูกต้องเราก็จะนำลงไปใส่ในหลักหลักพันนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดตัวถัดมาคือเลขโดด1นั่นเองเลขโดด1เราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ ใส่ลงไปในหลักร้อยนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดตัวถัดมาเลขโดดหเช่นเดียวกันแต่อยู่หลักถัดมาก็คือเราก็เอามาใส่ในหลัก10นะคะแล้วก็เลขโดด2เราก็จะใส่ในช่องของหลักหน่วย ะะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนในรูปของการกระจายได้ก็คือ90 0 0 0บวกด้วย6,000บวกด้วย100บวกด้วย10และบวกด้วย2นั่นเองนะคะเราก็จะได้96,112นะคะต่อมาข้อสุดท้ายละเลขโดด8เลขโดด8นัเรีองคิดว่าเลขโดด8เนี้ยเราไปใส่ในหลังไหนดีคะ เลขโดด8เขาก็จะอยู่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดถันมาคือเลขโดด1นักเรียนคิดว่าเราจะเอาเลขโดด1เนี่ยมาใส่ในหลักไหนดีคะอ่าถูกต้องค่ะเราก็นำมาใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดถันมาคือเลขโดด สนะคะเลขโดดสองเราจะนำเลขโดดสองนี้มาใส่ในหลังไหนดีคะอ่าถูกต้องเลขโดดสองเราก็จะนำมาใส่ในหลักหลักร้อยนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดธํามาตัวธํามาคือเลขโดด1เราจะนำมาใส่ในหลักไหนดีคะอ่าเลขโดด1เราก็จะนำมาใส่ในหลัก10บนั่นเองนะคะ และเลขโดนหนึ่งตัวสุดท้ายนักเรียนคิดว่าเรานำมาใส่ในหลักไหนคะแน่นอนช่องสุดท้ายก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะสามารถเขียนในรูปแบบของการกระจายได้แปดหมื่นบวกหนึ่งพันบวกสองร้อยบวกสิบและ 60, 000, 160, บวก, 1, บกหนึ่งนั่นเองนะคะทีนี้พอเข้าใจยังคะถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมดสิข้อ เหมือนกับตัวอย่างเลยนะคะที่มณครูให้ทั้งหมด10ข้อนักเรียนสามารถดาวน์โหลดหรือลอกลงในสมุดได้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วก็ส่งครูตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะคะเป็นไงคะเข้าใจกันบ้างมางน้อยแค่ไหนคะ,ะถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายคะ่ะ